การเก็บเงินให้อยู่และมีเงินออมที่มั่นคงเป็นสิ่งสำคัญต่อการวางแผนการเงิน ในระยะยาวทำให้เรามีเงินเก็บ และสามารถเอาไปต่อยอดลงทุนทำให้เงินมากขึ้นอีกด้วยต่อไปนี้คือคำแนะนำที่ครอบคลุมสำหรับการจัดการการเงินก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ จากช่องของเราครับ วิธีการเก็บเงินให้อยู่ด้วยวิธีของคนรวยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เป้าหมายระยะสั้น เช่นซื้อของที่อยากได้หรือท่องเที่ยว เป้าหมายระยะกลาง เช่นเก็บเงินดาวน์บ้านหรือรถ เป้าหมายระยะยาว เช่นเกษียณอายุหรือการศึกษาของลูก เคล็ดลับ เขียนเป้าหมายลงในสมุด หรือใช้แอปพลิเคชันการเงินเพื่อเตือนตัวเอง 2. จัดทำงบประมาณรายรับ รายจ่าย จดบันทึกรายรับ รายจ่ายทุกวัน แบ่งรายได้เป็นสัดส่วนเช่น 50% สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น อาหารค่าเช่าบ้านค่าเดินทาง 30% สำหรับความบันเทิง 20% สำหรับการออมและการลงทุน 3. ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลดการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย ทำอาหารทานเองแทนการทานข้างนอก ใช้ของที่มีอยู่ให้คุ้มค่า 4. ใช้กฎ ซื้อหลังคิด 7 วัน หากอยากได้อะไรให้รอ 7 วันก่อนตัดสินใจซื้อ บางครั้งความอยากซื้อจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป 5. เปิดบัญชีออมทรัพย์แยก ใช้บัญชีแยกสำหรับการออม เลือกบัญชีที่ไม่มีบัตร ATM เพื่อลดการถอนเงิน 6. ออมก่อนใช้เสมอ โอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ทันทีที่ได้รับเงินเดือน ตั้งระบบหักอัตโนมัติ เช่นหัก 10-20% ของรายได้ 7. หาแหล่งรายได้เสริม ทำงานพิเศษ หรือขายของออนไลน์ ลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเช่นหุ้น หรือกองทุนรวม 8. ใช้สิ่งจูงใจในการออม ตั้งเป้าหมายย่อยเช่นถ้าเก็บเงินครบ 5,000 บาท จะให้รางวัลตัวเองเล็กๆ แข่งออมเงินกับเพื่อนหรือครอบครัว 9. เรียนรู้การลงทุน ศึกษาการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นหรือพันธบัตร เริ่มจากการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำ เช่นกองทุนตลาดเงิน 10. มีแผนสำรองสำหรับกรณีฉุกเฉิน สร้างกองทุนฉุกเฉิน เท่ากับ 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย ใช้กองทุนฉุกเฉินเฉพาะเมื่อจำเป็นจริง 55 11. ติดตามความคืบหน้า ทบทวนเป้าหมายการเงินทุกเดือน ปรับเป้าหมายหรือวิธีการเก็บเงินตามสถานการณ์ 12. หาความรู้เพิ่มเติม อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินเช่น The Richest Man in Babylon ฟังพอดแคสต์ หรือเข้าร่วมสัมมนาเกี่ยวกับการเงิน 13. วางแผนการชำระหนี้ จัดลำดับความสำคัญ ชำระหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน เช่นบัตรเครดิต รีไฟแนนซ์ หาทางลดดอกเบี้ยเช่นการรีไฟแนนซ์บ้าน หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น 14. ใช้แอปพลิเคชันช่วยจัดการการเงิน แอปอย่าง Mint YNAB You Need a Budget หรือแอปธนาคารที่มีฟีเจอร์การวางแผน ดูสถิติการใช้จ่ายและตั้งเป้าหมายการออมในแอป 15. ใช้เงินสดแทนบัตรเครดิต พกเงินสดในจำนวนจำกัดเพื่อควบคุมการใช้จ่าย เก็บบัตรเครดิตไว้ใช้เฉพาะในกรณีจำเป็น 16. ซื้อสินค้าในช่วงลดราคาอย่างมีแผน วางแผนล่วงหน้าว่าจะซื้ออะไรในช่วงโปรโมชั่น ระวังการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นเพียงเพราะลดราคา 17. ใช้ประโยชน์จากสินค้าทดแทน ใช้สินค้าที่ราคาถูกลงแต่คุณภาพยังดีเช่นของใช้ในบ้านหรืออาหาร 18. สร้างนิสัยรีวิวก่อนซื้อ อ่านรีวิวสินค้าและเปรียบเทียบราคา พิจารณาว่าสินค้านั้นคุ้มค่าและจำเป็นจริงหรือไม่ 19. ประหยัดพลังงานในบ้าน ปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน ใช้หลอดไฟเลดเพื่อประหยัดค่าไฟระยะยาว 20. ทำรายการซื้อของก่อนออกไปช้อปปิ้ง เขียนรายการสิ่งที่ต้องซื้อเพื่อหลีกเลี่ยงการซื้อของที่ไม่จำเป็น ซื้อของสดในตลาดเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย 21. สร้างระบบเงินแบ่งกระปุก ใช้กระปุกหรือซองแยกสำหรับแต่ละเป้าหมาย เช่นกระปุกออมเที่ยวกระปุกฉุกเฉิน 22. ออมเงินเศษทอน หรือเหรียญทุกวัน เก็บเศษเงินทุกครั้งที่ใช้จ่ายลงกระปุก นำเงินนั้นฝากธนาคารทุกเดือน 23. ทำประกันชีวิตและสุขภาพ ลดความเสี่ยงทางการเงินจากค่ารักษาพยาบาล เลือกประกันที่เหมาะสมกับรายได้ 24. เลิกนิสัยติดแบรนด์หรู ใช้สินค้าแบรนด์ที่ราคาย่อมเยาแต่ยังคงคุณภาพ 25. สร้างนิสัย DIY Do it yourself ซ่อมของใช้เองแทนที่จะจ้างช่าง ทำของขวัญเองหรือปลูกผักสวนครัว 26. ซื้อของมือสอง ซื้อของมือสองที่ยังใช้งานได้เช่นเฟอร์นิเจอร์เครื่องมือ 27. ลดการกินขนม และกาแฟราคาแพง ทำกาแฟดื่มเองที่บ้าน เลือกขนมที่มีราคาถูกลง 28 หลีกเลี่ยงการช้อปปิ้งออนไลน์บ่อยๆ ลบแอปพลิเคชันช้อปปิ้งหากรู้ตัวว่าใช้จ่ายเกินตัว กำหนดจำนวนครั้งที่จะซื้อสินค้าออนไลน์ต่อเดือน 29. ใช้ประโยชน์จากระบบสะสมแต้ม ใช้บัตรสะสมแต้มร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือบัตรเครดิต แลกของหรือส่วนลดเพื่อประหยัดเงิน 30. รู้จักปฏิเสธ ปฏิเสธคำชวนไปเที่ยวที่ต้องใช้เงินมากเกินจำเป็น ฝึกพูดไม่กับการใช้จ่ายเกินงบ 31. สร้างรายได้จากงานอดิเรก ใช้ความสามารถพิเศษ เช่นงานฝีมือการวาดภาพหรือการสอนออนไลน์ 32. ตั้งกฎการใช้จ่ายในครอบครัว หารือและตั้งกฎเกี่ยวกับการใช้จ่ายร่วมกันในครอบครัว มีเป้าหมายออมเงินร่วมกันเช่นการซื้อบ้าน 33. ประเมินมูลค่าสินค้าในระยะยาว เลือกซื้อสินค้าที่ทนทานและใช้ได้นานแม้ราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อย 34. ให้รางวัลตัวเองอย่างเหมาะสม เมื่อบรรลุเป้าหมายการออมให้รางวัลตัวเองเพื่อรักษากำลังใจ 35. ศึกษาเทคนิค ออมเงินแบบทบต้น ฝากประจำหรือลงทุนในรูปแบบที่ให้ดอกเบี้ยทบต้น สรุป การเก็บเงินให้อยู่ในระยะยาวต้องอาศัยการปรับพฤติกรรม และการใช้เงินอย่างมีสติการทำตามคำแนะนำเหล่านี้ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงในอนาคต ให้กับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจะบุญคือนักพัฒนาตัวเองที่ยอดเยี่ยมที่สุดไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าขอบคุณครับ